ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบเนี้ยเป็นอีเวนต์จี้เครื่องราง สองชิ้นเธอเข้ามาใหม่สองชิ้น ที่เหลือเนี่ยเป็นเลหลังแล้วก็ฟรีหนึ่งชิ้น มาดูกันดีกว่าว่าความสามารถจี้เครื่องรางอ่ะ มันจะดีไหม เธอจะสนใจหรือเปล่า แต่ขอบอกก่อนนะ มันมีชิ้นหนึ่งอ่ะ ที่เธอเห็น เธอต้องถอนหายใจว่า เอ๊ะ นี่จี้เครื่องรางที่ต้องเสียเพชรตามหาจริงเหรอ เรามาเริ่มที่ของฟรีกันเลย เธอทุกคนชอบของฟรี แฟนสาวฮีโร่ที่ไปอวกาศ ความสามารถมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางเมื่อตกพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม หรือถ้าตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ เพิ่มค่าผ่านทางสองเท่าและเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการของตัวเอง ก็เป็นจี้เครื่องราง ทู in วัน เลย ยกเว้นค่าผ่านทางเมื่อตกพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม ตกเมืองตัวเองก็กลับเมืองนะ ถือว่าเป็นจี้เครื่องรางแจกที่ดี เธอจำไว้นะ จำจี้นี้ไว้ แล้วฉันจะพาไปดูจี้ที่เราต้องเสียเพชรตามหาว่ามันคุ้มค่าที่จะเสียเพชรไหม ชิ้นนี้เลย เธอชิ้นนี้เลย หมวกคาร์บอนสวิต เพิ่มคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดขี้คู่บวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยเต๋ามีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง แค่นี้เลย ความสามารถแค่นี้เลย คือยุคนี้เธอ มันต้องเยอะกว่านี้ อย่างน้อยๆอะ ใส่เพิ่มอีกสักความสามารถ โบโบเบเบก็ยังดี แต่เนี้ยมาแค่เนี้ย มาแค่นี้จริงๆ มันเลยเป็นจี้เครื่องรางที่ไม่คุ้มค่าที่จะเสียเพชรตามหา ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นสุดท้าย ยานอวกาศคาร์บอนดับเบิลวิง ความสามารถก็จะเป็นเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำ เพิ่มทอยเต๋า double สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเยอะ เมื่อเราทอยเต๋า double สามครั้งในหนึ่ง turn มันก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการ ความสามารถถือว่าดี แต่จะเอาไปเล่นกับตัวไหนเนี่ย ก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะ พี่แจวอนก็ได้เธอเพราะว่าช่วงเนี้ย เขาพึ่งเลหลังค้อนเนรเทศ คนใส่จี้เครื่องรางเนรเทศมาเยอะ ถ้าเราไปเล่นแผนที่ที่ไม่ใช่แผนที่ใหม่ล่าสุดนะ หลุมดำวางเกาะล้างยังถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็จี้ที่มาเลหลังนะ ดับมั่นเธอ ดับมั่นสายป้ายสีขั้นสุด หูมาทุกจี้เลยนะเนี่ย โดน guardian บอทกำแพงเหล็ก ชิ้นสุดท้ายเป็นโล่เนรเทศ โล่เนรเทศก็จะเป็นบังคับไปก่อร้างสองครั้ง ป้องกันการป้ายสีการทำลายอาคารนั่นแหละ วิธีการตามหานะ เราต้องไปตามหากล่องคาร์บอน A บวกสองอัน แล้วก็สถานีอวกาศ A สามอันนะ เอามาแลกเป็น super missile S หนึ่งอัน ทุกจี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจี้เก่าจี้ใหม่ใช้ missile S สี่อันในการแลก ถ้าถามฉันว่าควรทำจี้ไหนเหรอ ส่วนตัวฉันมองว่านะ เนี่ยยานอวกาศน่ะ น่าสนใจที่สุดในอีเวนต์นี้ ส่วนบอทกำแพงเหล็ก ถ้าฉันจำไม่ผิดมันเคยมีเวอร์ชั่น Dark มาแล้วใช่ไหม โดน guardian ก็เคยมีเวอร์ชั่น Dark มาละ ส่วนโล่เนรเทศ ฉันก็ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้เท่าไหร่ ถามว่าความสามารถมันดีไหม มันก็ดีนะ คือมันเหมาะกับตัวละครที่มีความสามารถโดนในตัว ใส่จี้นี้ไปนะ เหมือนได้โดนเนรเทศ โดน guardian เลย ก็ที่น่าสนใจน่าจะมีนี่แหละเธอ ยานอวกาศคาร์บอน ทีนี้เรามาดูวิธีการได้รับจี้เครื่องรางฟรีกันบ้าง ง่ายๆเลยนะ เมื่อเราล็อกอินเข้าเกม เราก็จะได้รับชิ้นส่วนแฟนสาวฮีโร่ที่ไปอวกาศ A จากนั้นเราก็กดรับมานะ มาที่ช่องไอเทมเนี่ย กดเริ่มภารกิจ ภารกิจก็ง่ายๆนะ เป็นการล็อกอิน ล็อกอินวันแรกได้ลูกบาศก์เพชรหนึ่งร้อยถึงสามร้อยเพชร แต่เอาจริงๆ คือลูกบาศก์เพชรหนึ่งร้อยนี่แหละ ใครได้เกินหนึ่งร้อยนะ เป็นคนดวงดีนะ ล็อกอินวันที่สองเราก็จะได้ไปเลยเธอ ฮีโร่แฟนสาวที่ไปอวกาศ หลังจากนั้นก็จะเป็นเพชรเป็นออฟแสงเหมือนเดิมนะ ก็ล็อกอินไปเธอ ก็อย่าพลาดทำภารกิจนะ จี้เครื่องรางฟรีการ์ดฟรีอ่ะ ฉันไม่ค่อยอยากให้พลาดนะ ถ้าพลาดไปอ่ะค่อนข้างเสียดายเลย ในอนาคตมันมีโอกาสที่จะเป็นของ rare ค่อนข้างสูง ทีนี้เรามาสรุปอีเวนต์กันนะ ส่วนตัวฉันมองว่าอีเวนต์เนี้ย ข้ามได้ก็ข้ามเก็บเพชรเถอะ จี้เครื่องรางมัน มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะมีโดน guardian บอทกำแพงเหล็กโล่เนรเทศ โดน guardian กับบอทกำแพงอ่ะ ฉันมองว่ารอเวอร์ชัน Dark ส่วนโล่เนรเทศถ้าอยากตามหาก็ตามหาได้นะ หมวกเนี่ยปัดไปเลยเธอไม่ต้องไปสนใจ ยานอวกาศคาร์บอน ก็ถ้าอยากตามหาก็ตามหาได้ แต่ถ้าเอาจริงๆ อีเวนต์นี้ฉันอยากจะแนะนำให้ข้ามเก็บเพชรเธอ รอหาจี้เครื่องรางที่มันได้ใช้มากกว่านี้ ในอนาคตจี้เครื่องรางที่ดีมันกำลังรอเข้ามาค่อนข้างเยอะ save save เพชรไว้ก็ดีนะ ข้ามได้ข้าม คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม